ยังบ่ทันได้ว่าเด้
ผมมื้อนี้
ยังบ่ทันได้ว่า
เด้อครับพี่น้อง
<laughs>
มันปืนผู้ไก่เด้อ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี <coughs> วันนี้บรรยากาศหน้างานตำบลเทศบาลโคกจานครับพี่น้องครับตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
ครับผม
บรรยากาศเดินหญ้าโอ้ยสุดยอดเลย
จะได้บ่ไงบ่
เดินเดินมาตรฐานไงแท้ละมื้อแลง
มาก็ไม่เรียก
อืม
ปล่อยเรานอนอยู่คนเดียว
ตอนนี้เวทีเฮาได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้องครับ <coughs> ศาสตร์ก็เริ่มทยอยมาปูเอาผู้ใดมานอนเฝ้าศาสตร์เอแลดนี่
ไปยังไปยัง
เขาเจ้าเตยล่าแล้วเขาเจ้าเตยล่าแล้ว
เตยล่าแล้วบ่
เตยล่าแล้วไปไปลุกลุกลุก
อกหักพ่อมันอกหัก
ตี
อกหัก
อกหักตี
แอดมินอกหัก
ฮักได้จังใด
ดังแห้งมั้ยลูก
บ่ได้เป็นอิหยังกับเขา
อกหักอีหยัง
เออ
เนาะพ่อเขาบ่ฮักบ่ได้อกหัก
เออ ตี
ฮักเขาฮักเขาแต่เขาบ่ฮัก
หักเขาฝ่ายเดียวเอ
ฮักฮักเขาไปเดียวเขาบ่ฮัก
อ
ผู้ใดสักกาบ่หักลูกสาวไผ
เขาบ่ฮักก็ยังว่า
บักหูเน่าได้ลูก
ไผสักกาบ่หัก
ฮักเขาไปเดี๋ยวแต่เขาบ่ฮัก
เขาบ่ฮักก็กลับมาฮักแต่
อืม
เออ
เออ
ของ
คนเป้าก็มีหัวใจ
อืม
แมนไปมันแล้วกัน
อืม
บ่แม่น
อกหัก
จบ
สิไปห้องใส่หยังเขาตายไปแห้งหรอ
อกหักคือกัน
อืมแม่นตัว
บ่แม่น
จบเกมกันไปเลยแหละ
เอ้ยเอ้ยปล่อยเขาไป
อืม
เอ้ย
มาอะไรอาวรณ์เถอะนะนี่
งานกระบอกมีกระจุกกระใจเฮ็ดงาน
อีหลีออนแอ
นั่นเดี๋ยวบอกคุณสมยศบอกว่าฮักคือเก่าว่าซั่น
หัวใจเสียรักเลยบัดนี้
อืม
เฮ้ยแต่คือไปไปใครไปแล้วเนี่ยฮะปทุมมา
เขาบ่ฮักกัน
หันหน้ามาดิ
ปทุมมาแล้วบัดนี้
เอาปทุมมา
ฮะ
เมียอีหลีเด้
ปทุมมามีแต่ให้
ใส่ปทุมมาก็เจ้าว่าลูกเขาเป็นคนลูกเขาอยู่ใสปทุมมา
ลูกเขาเป็นหมา
ปทุมมาขอถามอีกอย่างหนึ่ง
เออ
คันว่าลูกเขาเป็นคนลูกเขาอยู่ใสอีปทุมมา
<laughs>
ลูกเขาอยู่ใส
อืม
ตอบมา
อืม
ฮะ
เป็นแบบบ่รู้เรื่องบ่เลย
โศกที่ล่ะโศกที่ล่ะ
<coughs>
อีใช่เออจะว่าไปที่แหละ
โศกที่ล่ะโศก
ว่าบ่เป็น
อืมส่งมาลูกส่งไหม
เอาได้ไปหมอง
ประชาชนประชาราชสิว่าจังได
อืม
ได้มองกูไป
คันฮู้ว่าคันฮู้ว่าไอ้ได้เมียแล้วไม่ลูกเป็นหมาเสียอาปากขนาดไปฮอดใจเฮ้ยปทุมมาเฮ้ยอะไร
ทางใดวัดใดหั่น
บ้านฝางไปนำอยู่บ่
บ้านฟางบ่
น้องก่อน น้องสิพาไปฮอด
ให้เรียนเชิญพระเอกคนดีครับเรียนเชิญครับพระเอกตัน
โอ้โอเคครับผม อ่าหาเบิ่งน้อง
ไปกินต้มไก่
ต้มไก่ตัว นี่พออาทิตย์
บ่มีในบัญชี
บ่มีในบัญชี
เรียนเชิญพออาทิตย์ตัวแต่พอเรียนเชิญพออาทิตย์กันไปถึงหนึ่งบาท
<laughs>
ยังจะพอ
รถไฟไปซ่อมเหมือนเดิม
แม่
เอาไปเปลี่ยนผ้าพ่อ
เปลี่ยนผ้าเบรก
เอาไปเปลี่ยนผ้าเบรก
ไม่ใช่ผ้าเบรกเปลี่ยนคลัตช์
เอาอันนี้
ได้คลิปแล้วเนาะมื้อนี้
เอาไม่ใช่ของกดนี่
ของพี่มา
ออกมาไปละมัน
เอายังบ่ทันแล้วติว่าเมื่อคืนก็ยังได้มาเลย
มันบดไปแล้ว
บ่
ไปเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
มันยังบ่หาย
พี่พ่ออยู่สวัสดีค่ะ อู้เห็นแต่นี่อาบแล้วอาบแล้วอาบแล้ว
เอฟ ซี แท้จริง
เอฟ ซี แมน พุ่นพุ่นเมื่อคืนมันได้อยู่พุ่นมื้อนี้
มื้อนี้มาเอาก่อนเลย
นั่นนั่นนั่นยังยัง
เหยียบบ่ทัน
เมื่อคืนคนหลายบ่ครับ
อุ้ยหลายอยู่
ที่
หลาย
หลายเบิ่งสัตว์กันนั่นดอก
อืม
อุ้ยหลายพุ่นหลายแห้งเมื่อคืน
ห้ามง่ายสัตว์
บ้านแข
อืมมาตะบันแก่ตัวนี้
อ่า
แก่
แขอะล่าง
อันนี้ก็
แมนแขอะล่างทุกคน
เอาทางนี้บ้านแขบ่ต้น
แม่น
จู้นี่บ้านแขเด้
มันแก่มันจิตใจนำมาอีกครับ
เด้
เอานั่งแต่แม่เขาเป็นยัง
ใช่แล้วแล้วป้าบิ๋ม
รถไฟกับมาว่าท่านหอด
ใส่รองเท้า
ใจไม่หน่อยวัดโจที่หมองใด
หน่อยบดโจ
ของไม่หน่อยวัดโจที่หมองใดนี่
อืม
นี่บูบูมื้อนี้มาบูบู
มาดอกพ่อมาบ่
คนที่เท่าไหร่อ่ะ
หาเบิ่ง มีทั้งบดจอมีทั้งปลามา
อันเมื่อนั่นก็ได้เสือตัวหนึง ว่าแมนแล้วเสือ
ไม่ตังน้อยไหม ตัง ตังสารพลสองร้อยโลดินนั่งได้
นี่บอกว่า
แม่น
สองร้อยโล
แม่น
นั่งตั้งกันเนี่ย
นั่งตั้งกันนี่
ลายมือไหม
เห็นผู้มาปูชาแล้วนี่คือตังข่อยเด้อจังว่า
เอาผม สิเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อครับนี่ผมเป็นหมอดูลายมือ
เออเออ
สำหรับผู้นี้เนาะนี่เพิ่นเขียนลายมือลักษณะท่าทางแบบนี้ห้ามย้ายเนาะครับเนาะในการเขียนจังซี่จอจานหัวใหญ่ๆจังซี่นี่
อืมอืม
สิเป็นคนหัวคิดดีนะครับเด้อมึงจากลักษณะท่าทางแล้ว
ติ มันคนหัวติ
ส่วน บ่ครับบ่สิเป็นคนหัวคิดดีแล้วก็
ติ
มีความคิดความอ่านที่แบบว่า
อืม
หลายบักคักเลยนะครับผม
ติ
แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ไอ คิว ดี
ติ
เรียนหนังสือปองคนจังซี่ คนลักษณะท่าทางการเขียนจังซี่
ติ
เรียนหนังสือปองเหรอครับ
เป็นหมอดู
ครับผมหาหาดูลายมือได้เดี๋ยวนี้ว่า มาที่นี่ก็สิ
ได้ยินแต่หาแดดจาก
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อนาคตข้างหน้าการ
ติ
เป็น เอฟซี
ประกอบธุรกิจการงานนี่ถือว่าไปได้ดีเลยเจริญรุ่งเรืองเลยแต่คน้ลักษณะการเขียนเนี่ย
การงาน เจริญรุ่งเรือง โอ
เออหาแดด
แม่น
สังเกตมึงนะครับเด้อ
ว่า
จอจานสิหัวใหญ่เด้อันอื่นก็สิบ่ใหญ่ปานใดเด้
ติ
ตัวแรกจะใหญ่นี่
อืมๆ <coughs> อืมๆ
คนลักษณะท่าทางสิก็สิแบบว่า มีความคิดความอ่านดีปองปองว่าไงซะครับแมนครับเป็น
เป็นหัวหน้าคน ให้มันไปทำงานไสก็ได้เป็นหัวหน้าคน
ตัวเริ่มต้นจะเป็นหัวหน้าคนเห็นว่า
ได้เป็นเจ้านายคนนายคน
อัน อันอื่นก็สิน้อยลงปกติปกติเนี่ยนี่ครับนี่ลักษณะท่าทางนี่กัน
เออ เดี๋ยวเจ้าเป็นนายได้เป็นเจ้าเป็นนายคนมันล่ะ
แมนครับ แมน คนลักษณะสิสังเกตเบิ่งง่ายๆนะพี่น้องครับเอาผ่านไปสำหรับผู้นี้
อืมติ ติ
ครับผม
นี่ หมอเอดดี้ครับพี่น้องครับหมอฮอดดี้ หมอดูฮอดดี้
เบิ่งลายมือ
เออนี่
เบิ่งลายมือกันเขียนหนังสือ
คนนี้น่าสิงามอยู่เดะ
จักแล้วบ่จักแล้ว
งามจั่งใดกะเทยนี่
กระเทย
งามอยู่
เห็นว่าปูสาด
กระเทยว่าท่านได้แปลงสำนีทั้งหัวโปกอยู่
เออแม่น
กันแนมเบิ่งก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เออ
คือว่างามอยู่
งามแบบกะเทยแหม
เออนั่นล่ะเปิดขึ้นเออเปิดขึ้นใส่เราอัน
อืม
ดีเจสาวน้ำเงิน
ลายมือเขา
ไปเบิ่งลายต่อไปกันน่ะ
ถ้าได้อาบหัวน้ำอยู่ไหม
ไปเบิ่งลายต่อไป
เอาสำหรับผู้ต่อไปเนาะครับพี่น้องครับ
เออ
สำหรับคุณ อย่างน้อยเนาะ
อืม
ยายสีนะครับเด้อ
อืมๆเอา
ยายสีนี่เนาะ
อืม
สำหรับยายสีนี่การเส้นโค้งเส้นหยังของยายสีเนาะ
อืม อืมๆ
เส้นโค้งเส้นหยังของยายสีนี่สิเป็นลักษณะ เป็นคนอยู่ในศีลกินในถ้ำอยู่
ติ
เป็นว่างสั่นครับ
นี่ครับ คนอายุหลายนี่ก็สิเขาวัดฟังธรรมอยู่เบิ่งจากลายมือเด้
เอาเป็น
ติๆ
เบิ่งจากลายมือ
ว่างสั่นเบิกจากลายมือ
เอออย่าอย่าเถียงหมอหมอเรียนมา
แม่นครับเบิ่งจากลายมือ ยายสีนี่สิเป็นคนอยู่ในศีลกินในถ้ำอยู่
อืม
ในระดับหนึ่งเป็นคนซื่อตรง
ติ
เป็นคนซื่อตรง
ยะ ยะสีนี่บ่ครับ
อืมๆ
แม่นครับนี่เบิ่งยายสีเบิ่งจากตัวหนังสือแล้วนี่ครับเส้นโค้งเส้นเบ้านี่ครับ
อืม
แต่ว่าเราเป็นคนถือว่าหัวบ่ค่อยดีปานใดอยากอยากบ่ทันค่อยค่อยทันคนปานใดดอก
ติ
คันแม่นไปวัดไปว่านี่แนวกินนี่บ่ค่อยบ่ค่อยทันหมู่
เออบ่ค่อยทันหมู่
เป็นหยังคือว่าสั่นครับ
เพราะว่า เอาเราลงจากขอดขอด
โอ้
ขอดหัวดิ
พื้นฮ้อเบิดน่ะ
จักแล้วเพิ่นเพิ่นเต็มกระตา
ผู้อื่นเขาจะเอาเบิดเต็มตะกร้าแล้วแต่ว่าเจ้าของนี่บ่ทันหมู่
บ่ทันหมู่
เอาสำหรับคนลักษณะท่าทางเป็นคนซื่อตรง
ยายสีห
บ่แม่นี ยายสีซื่อ เอายายสีนะครับเด้อนี่ก็เป็นคนเป็นคนดีอยู่เป็นคนดีอยู่
เอาบ่เถียงบ่เถียงบ่เถียง
ในระดับหนึ่งนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆสำหรับยายสีนะครับเด้อ
บ่ บ่เถียงหมอเดะหมอเรียนมาบ่เถียงหมอเดะ
มาเถียงแล้วเนาะหมอเรียนมาเนาะ
อืมๆ ผู้นี้เด้
ห้ามย้าย ข่อยมาแต่ไก่
อืม
บ้านแข เอฟ ซี บ้านแข
แม่น
เนาะ เอฟ ซี บ้านแขนี่เป็นคน เล่ห์เหลี่ยม
พระเอกฮอตดี้ครับ
เป็นคนเล่ห์เหลี่ยมในระดับหนึ่งเลยล่ะ
ติ
ครับผมเบิ่งจากเหลี่ยมจากลักจากเหลี่ยมของ
พระเอกคนนี้ว่าซั่น
ของการเขียนหนังสือแล้วแม่นครับเบิ่งจากรับเหลี่ยม
ตัวหนังสือว่าซั่น อืมๆ
เล่ห์เหลี่ยมอยู่แต่ว่าเราก็บ่ได้ถึงขั้นกับ ถึงขั้นกับแบบว่าคดโกงอีหยังเด้เป็นคนเล่ห์เหลี่ยมในการเฮ็ดการเฮ็ดงานทำมาหากินซื่อเป็นคนืเนี่ยครับเป็นคน
ถึงกับ ติ อ ม
อัธยาศัยดี
อืมอืม
นี่ครับมึงมึงมึงแล้ว
เอาบ่เถียงหมอดิหมอเรียนมาบ่เถียง
หมอเรียนมาดิ
ครับผมกับฝากติดตาม
อันนี้เอฟ ซี บ้านแขนะครับเด้อ
ผมใครเข้ามาแล้ว
ใช้สมองเล่ห์เหลี่ยมในการเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ได้เกี่ยวกับอัน
เด้
แนวอื่นดอกบ่เกี่ยวกับแนวบ่ดีถือว่าโอเคอยู่ผู้นี้
เด้
ถือว่าโอเคอยู่ครับ
หมดสว่า
บ้านๆเฮาธรรมดา
อืมอืมอืม
เมืองจากการเขียนกันหยังแล้ว
เอานี่คือหมอดูลายมือครับพี่น้อง
ดูลายมือ
หมอฮอดดี้หมอฮอดดี้หมอฮอดดี้พอดีว่าเบิ่งลายมือมาเลยหลังเวทีครับมาหาหมอฮอดดี้
หมอส่งไปมานํครับ
ส่งร้อยล้านครับ
หมอส่ง
หมอดูลายมือ
นี่บัดนี้มาดูลายมือ
ผู้ใดอยาก นั่น
อันสิเบิ่งลายมือนี่ล่ะอ่ะอ่ะอ่ะ
ฮะ
ถ่ายถ่ายรูปกับอันนี้พระเอกหมอลำสาวหน่อยแน่ค่ะ
เออเออเออ
ติดตามแล้ว
ติดตามตลอดเลย
โอเคครับคลิปนี้ไว้สนิทพอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ
ตลอด
เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ
จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ